เค
มึงเหรอตัวอีตัว ตัวเนี่ยอีตา อีขี้ข้า อีนาแหละอีเต่าเปียก ฮะ ฮะ มึงเหรอ ว่าแล้ว อืม มึงท้ากูมาเห็นหยังฮะ อีเต่าเปียก อีขี้ตัวต้มตุนหลอกลวงคนมึง มึงเหรอ มาแล้วหมู
ค่ะ อีค่ะออกมา อีค่ะ อีได้ออกมา อีค่ะออกมา
มึงเป็นไผ่
อีค่ะก็ยัง ค่ะก็ยัง
อาจารย์ยังมาหลังส่งอาจารย์ยังมาหลังส่งใช่ยังหลังส่งยังมายังไม่ได้ใช่ยังส่ง
ออกมา
มึงเป็นไผ่
มึงพาเขามาให้ยัง
อ๋อ ที่บอกเอี้ยนักมันแตกฮะ
มึงไอ้นั่นแตะอีค่ะ
บอกน้ำมันแตก มามึงมา
มึงอะไร มึงอะไร
มึงมามึงมา หืม มึงมา
อีต้มตนอีบดี
นี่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 มานี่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  มานี่พ่อมาท้ายไปพ่อ
อีบดีอีค่ะอีสัต
มึงมาหยัง
มึงออกมาอย่าง
มึงนี่บอกตัดคลิปตัดต่อคลิปกู ฮะ
พี่ก็นักเดียวมึงอยากกับมึงแบบ
นี่บอกย่างมันแตกกูจะตี หืมหืม นี่นี่บอกกู หืมหืมหืม
อีให้อีสัตว์อีต้มตน
เอาไปพักก่อนเอาไปก่อนเลยนี่นี่นี่ หืมมึงเอากับกูบอก
มาเลย
กูอยากตบมึงมาโดนแล้วกูอยากตบมึงมานานแล้ว
อีค่ะ
ฮะ มาไทยเนียนปากกูใจ
อีต้มตนอีบดี
พ่อไทยหันมาจะปาดกูใจสองคน ไม่ต้องไทยหูสม ฮะ กูบอกมึงวางไหน
อีบดี อีสัตว์
หืมมึงคือสิเก่งแท้มึงมาท่ากูมึงมาด่ากูหอดบ้าน
มึงออกมาแล้ว
ไปแจ้งตำรวจมาจับมึงด้วย
แกมาเลย โทรมาเลย
มึงไปโรงพักบ่ล่ะ
โทรมาเลยโทรมาเลยจ้า
อืม ด่าเด็กหน่อยด่าโคตรเพาะด่าเด็กหน่อย
โทรมาเลยโทรมาเล
อีสันดาน
ย ไปโทรมาเลยจ้า ไม่ยากหรอกจ้า
มึงสิเก่งแท้
อยู่แล้ว
ดูสิ มีแต่ของปลอมดูผมดูอีป้อบ
อยู่แล ว
ฮะ ดูมีแต่ของปลอมซิลิโคนอุ้ยตบซิลิโคนมันแตก
สวยไหมล่ะ
ตบซิลิโคน
สวยไหมล่ะสวยไหมล่ะ
หืม หืม
สวยไหมล่ะ
หืม ว่าทายสิมันไป ทายไป จะไปแจ้งความ หืม
โทรมาเลยจ้าแจ้งเลยจ้า
มึงจะกูพยานกูจะปล่อยหมาบักแดงหน่อยกัดมึงเด้ออีกะลี
มาเลย
อีกะลี มาด่าหาเรื่องเขาหอดบ้านสนิมือตีเถ่าๆมึงหัวกระงอกงอก ไม่สวย
งอมองไหนคะ
ไปกลับบ้านเก่าไปเอื่อยไปกลับไป
ก็ไม่ยัง
สารนะมึงกลับไปกลับไปดูไปคนสวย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 ตายเลยค่ะ
แน่นอนจ้าแน่นอน
สวยมาก เฮ้ย
แน่นอน
กูศูนย์ หืม หืม
สวยไหมล่ะ สุกเทศอะไรทิ้งค่ะ
ไปข้างผมมึงเปียกให้ตก
อีข้างโคกอีเปียอีเปีย อีแฉะ
ดมปะ หืมดมปะดมหืมกูบ่ดมปะ
อีบอกอีแฉะ
ฮะ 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 มึงกระดามันซอยกูมาเป็นปีจะมาหัวเราเขาอยู่นี่ หืม กูศูนย์ พ่อครับปิดก็จบ เออ
มาหยัง
มึงดมหูกู
มาหยังเจ้ามาหยัง
มึงน่ะไม่มาหยังงั้นกู
มาเก็บหนี้
เจ็บมีหยัง
อ้าว
มึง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 เป็นไผ่ไม่ได้อีเถ่าๆมึงแน่หนากับบ่งาม
เป็นหนี้อันคนรอบโลกอยู่
ครับเป็นอีผู้ใด
เฮ้ย
มาหาใจไร
บ่ได้ใจร้ายเด้อเบิ่งแล้วไปหากินไผมาก็บ่
จะเป็นไผ่
แม่นบ้านเขาสบายใจเลยข้ามโคกว่าอะไรเนี่ย
รู้ล่ะ
ข้างพวกไก่ใครเห็นพ่อหันมาเห็นพ่อฮะ
แม่นบ้านเนี่ย
เจ้ามาหยัง
เขาว่าเขาไปกู้ขึ้นก่อนมือนึงนี่แม่
เจ้ามาหยัง
พ่อทายไปมันเป็นความจริงบ่นี่
แม่นบ้านนี่วะดิ
เป็นความจริงบ่
บ่แม่นโกงก่อนวะนี่
ข้างโคกไก่
เจ้ามาหยังนี่
ปล่อยแจ้งตำรวจจับตัวเลย
เออจะจะเอาไปจะเอาไปพ่อทายไป ทายไป ฮะ